One two three one two three four 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 28เอานับผิดจะทำยังไง จะเช็คต่อได้ไหมเฮ้ยเจ๋งว่ะแจ๋วว่ะ
กูว่าต้องยกเลิกปาร์ตี้แล้วอะแล้วก็
หลังจากที่แดดจ้าสัตว์วันนี้
นี่ร้อนมากจนแบบ บอกไม่นอนเลยนะไม่นอนจริงๆเนี่ยก็
<laughs> อยู่ๆก็ฝนตกตอนกำลังจะเล่น
ชิวๆเล่นชั้นสามก็ได้
แป๊บนึง
ชั้นในชั้นห้าตรงที่ชั้นสามเรา
เขาอุตส่าห์เซตที่กัน
อืม
กินหมูกินวัวกินไก่กินปลาก็อิ่มดี แต่เจอวัวบ้าว่านกเมลามีเหล้าไวรัสตับอักเสบบีขับรถขับจักรยานไฟแดงไม่เคยฝ่าแต่กลับโดนคนเมายาบ้ามาชนเสียนี่
ฟังเพลงเป้แล้วเป็นไงคะ
โอ้ย ผมเป็นกรุ๊ปปี้ครับ กรุ๊ปปี้ ให้มาเลย นี่ฉันก็ชอบ อินโด อินโด งั้นจะไป ฟิลิปปินส์ ฉันก็ชวนเธอ ไปเอเชียอาคเนย์ ประกันภัยว่ะ
สุดยอดว่ะพี่เจครับขอเพลงหนึ่งครับมอมอ
อะไรวะ
โมโมคือ
โอ้ยเยอะกี่ตัว
เฮ้ยเพลงพี่เจไว้สตรี
อ๋อเหรอ
มา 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 เกี่ยวยา ไถนา บ่ายก็ลงลุยน้ำ เช้า ค่ำร้องรำเสียงมอมอเพลินเพลิน หนึ่งวันผ่านไปของควายหนึ่งตัวมีอะไรไม่มากมายไม่มีความหมายไม่มีความฝัน แค่เพียงได้เล็มยาก็เบิกบานสุขสำราญก็ร้องเพลงมอ มอ มอมอ
โอ้
สุดยอด
แต่งที่แยกอรุณอมรินทร์
ได้กินขี้วัวเลยครับ ความจริงมันมีเนื้อต่อที่ แต่งโดยเป้แต่ว่ามันทุเรศนะ
โอ้โห แต่ก่อนถ่ายรูปไปเสลอเกงขาเล็กปัจจุบัน
เฮ้ยกูว่าเดี๋ยวกูไปออกทีวีเลยดีกว่าคนทั้งประเทศจะได้รู้เนี่ย
ปัจจุบัน ขายไทเทดูแว่น เลี่ยมทอง
นี่
อันเป็นหมื่นนะครับดูนาฬิกาครับ
900ครับคาร์ดิโอ
ผมบอกว่า มีกินมีความเป็นอยู่
ทองเหลืองครับทองเหลืองหมดเลยฮะ ทองเหลืองนะครับ
รองเท้ายังเก็บเป็นสีทองนะครับ
เก่าถ่ายแล้วครับ
แม้กระทั่งมือถือนะฮะ
อยาก ไปมึงไปกินข้าวปะ
อ้าวพี่รุ่งไปไหนหรอ ไหนเป้โชว์วาดรูปเหรอ
พี่ปามี่ครับ
จริงๆเป้วาดรูปสวยมากแต่ไม่มีใครรู้
สวยก็เฮียแล้ว
นี่พี่เป้โชว์วาดรูปอ่ะ
วาดรูปไม่ใช่วาดรูปนะ
ไหนเป้วาดนกกระจอกเทศดิ
กูวาดมึงอยู่อะลิน
เหมือนตรงไหน
เออว่ะคล้ายๆนะ
เฮ้ย
มิถุนากรกฎาเขาจะให้แกเรียน
นี่เขากำลังจะเช็คชุดที่ใช้ถ่ายปกอัลบั้ม ถ้าไม่ผ่านก็
ไม่ผ่านก็แป๊กเลย
เป็นใส่ให้ดูสิเมื่อวานใส่หล่อเลยเป๊ะ
ปกตินะแต่ว่า
เป๊ะ ได้เลยครับ
ข้างในเป็นไงวะ
เป็นเสื้อ
โอ้โห
ไม่เกี่ยวไม่ใส่
อันนี้
นี่กูว่าแล้วกูว่าแล้วกูบอกว่าชอบ กูผมบอกพี่เอไปแล้วใช่ไหมว่าตัวนี้กูชอบ
เสียสติไปแล้ว
นี่ดูด้วยใช้ขาวครับแล้วก็ข้างในเนี่ยมันจะเป็นรูร้อยที่เสียบโบครับ
ไม่ทำไมมึงคิดว่ากูจะชอบ
เพราะมันเหมือนขอทานไงพี่
ไม่ใช่เว้ย เอากูบอกเลยนะ กูว่าไอตัวที่มึงเลือกมามันเหมือนภาพอะแหละภาพถ่ายที่กูรู้สึกว่ามันเท่ากันหมดอะ กูจะเฉยๆแต่ถ้ามันมีความเข้มมีอะไรอย่างเงี้ยกูจะรู้สึกว่า เออ เข้าใจกูว่า ไอ้ถ้ามึงหยีตาดูเสื้อตัวนั้นอะ ลายมันจะเป็นอะไรที่มัน
สวยได้
ไม่มันฮิวเท่ากันหมดอะมึงเข้าใจป่ะค่าสีมันอะ
นายเอ็ดไปไหนคะ
แต่ว่าสูตรตัวนั้นอะ
กูถึงถามไงว่าข้างในเป็นไงแต่ว่ากูไม่แน่ใจว่าเชิ้ตขาวมีพลังพอหรือเปล่าเพราะจริงๆข้างในเนี่ยกูว่ามึงเล่นตัดได้เพราะข้างนอกมันคืออะไรที่แม่ง กระจายเท่ากันเป็นลายเล็กๆซึ่งเป็นสีติ้นข้างในกูคิดว่าไม่ควรขาว
ดำก็ได้พี่
ใช่อะไรก็ได้ที่แม่งตัดกว่านั้น
ครับ
เข้าใจฮะ
ครับแต่ว่าตอนแรกเนี่ยทำเป็นอย่างนี้มาแล้วใส่โบใช่ไหมแต่ผมพอใส่โบแล้วมันไม่ค่อย work ครับ
อย่าเลย
ก็เลยกลับว่าไม่ใส่โบแล้วก็
กูว่าถอดกระดุมหรืออะไรได้อย่างนั้นน่ะ
แต่ว่าที่
จริงๆกูไม่ติดหรอกไอ้เหี้ย แต่ทำให้มันโทรมหน่อยอ่ะไม่ต้องรีดบ่อยไม่ต้องซักแห้งเยอะ
แต่ว่าสองคนนี้ไม่เกี่ยว
เอาเป้ไปกิ้งตรงนู้น
เกี่ยวเป็นเหมือนกับสองคนนี้เป็นเหมือนกับถ่าย trailer ออกงานแต่ว่าปกคงเป็นชุดลายดอกหรือไม่ถ้าพี่ลุงชอบตัวนี้ก็ตัวนี้ด้วยก็ได้
คือมันไม่ต้องรีดเยอะนะเข้าใจฮะคือเอาให้มันโทรมที่สุดอ่ะ
นี่ใส่เกงอะไรอ่ะ
เนี่ยโดนว่ะ
เกงนี้ทุกคนชอบตัวนี้
ว่าถ้าเกิดได้จะดอกอ่ะดอกเล็กๆมันไม่เห็นต้องดอกขนาดดอก
โอ้ย
ถ้ามึงจะถ้าเกิดรักจะดอกแล้วต้องดอกขนาด
แบงค์ว่าไง
นาเอสถึงกับนิ่งไปเลย
นี่เลยชุดนี้เลยเนี่ยมันก็ได้
อือหือ
ได้ชุดนี้แหละ
นี่ เอ้ยเหลืองแม่งยีตาแล้วเห็นแต่เหลืองวะ
อะไรนะ
ยีตาแล้วเห็นแต่เหลืองวะ
ผมว่าขายได้แน่นอนครับ แต่ว่าผมชอบอะไรวะไอ้เพลงอะไรนะ
ช้าสวัส
ช้าสวัสดิ์ มันเหมือนแบบ มันกำลังจะง้อแฟนเก่า
เพลงนี้ปกติผู้หญิงชอบนะ
ใช่ไม่แต่เราก็ชอบไงเราเป็นผู้ชายที่โดนทิ้งตลอดเราก็เลย
อ้าว
เผื่อแบบว่าถ้ากักขังไว้เหลือได้สองคนแล้วรออยู่ในฟ้าเราจะได้แบบว่า ไปไหนไม่ได้แล้วอ่ะอยากให้อยู่ทั้งชีวิตก็ได้นะถ้าเจอคนที่ใช่จริง
นี่